มีชาวบ้านแจ้งเบาะแสนะครับว่าให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแก๊งมอดไม้แผ้วถางตัดไม้ขนาดใหญ่ในเทือกเขาสันคราคีรี ชายแดนไทยมาเลเซียป่าสงวนแห่งชาติ ต้นน้ำแม่น้ำเทพารอยต่ออำเภอกาบังจังหวัดยะลาครับ เจ้าหน้าที่ป่าไม้สงขลาได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีการลักลอบตัดป่าไม้ 4 จุดได้แก่ป่าเขาแดน ป่าควนเจดี ป่าเขาพระยาไม้และป่าควนกำแพง ท้องที่กลุ่มบ้านคลองป๋องหมู่ 4 บ้านน้ำเชี่ยว ตำบลเขาแดงอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา จึงประสานกำลังฝ่ายงานที่เกี่ยวข้องครับร่วมกันตรวจสอบ กระทั่งไปถึงกลางป่าถึงแนวเทือกเขาสันกราคีรี ห่างจากชายแดนไทยมาเลเซียประมาณ 1.5 กิโลเมตร ระหว่างหลักเขตแดนที่ 37 ถึง 38 คณะเจ้าหน้าที่ก็พบจุดลักลอบตัดไม้ใน 2 แปลงครับ
จุดแรกนะคะอยู่บนภูเขาความสูง 247 เมตร เป็นการลอบตัดไม้ยืนต้นมีค่าชนิดขนาดต่างๆ โดยเครื่องเลื่อยโซ่ยนต์ตัดบากรอบโคนต้นไม้ขนาดใหญ่จำนวน 2 ต้น และใช้มีดพร้าการไม้ขนาดเล็กจำนวน 10 ต้น พบสภาพยังใหม่อยู่ คาดว่าเป็นการเริ่มการไม้บากไม้เพื่อขยายพื้นที่ทำการเกษตรจากพื้นที่เก่า ตรวจสอบเบื้องต้นพื้นที่ป่าไม้ เริ่มจะเสียหายประมาณ 2 งาน และใกล้พื้นที่ใกล้เคียงดังกล่าว ยังมีการไม้ขนาดใหญ่หลายต้น จุดที่ 2 พบที่บนภูเขาความสูง 220 เมตร จุดการตัดไม้ยืนต้นขนาดต่างๆ ด้วยเครื่องเลื่อยโซ่ยนต์ล้มคาต่อนะคะจำนวนมากสภาพยังใหม่อยู่บนภูเขาสูง คณะเจ้าหน้าที่มีการตรวจสอบโดยละเอียด พบพื้นที่ป่าไม้ถูกทำลายเสียหายจำนวน 5 ไร่ 46 ตารางวา
นอกจากนี้ยังพบร่องรอยการใช้รถไถ ทางเข้ามายังไม้ท่อนนะครับ ตรวจพบต้นไม้ห่วงห้ามชนิดขนาดต่างๆ เช่นไม้ตีนเป็ดหรือว่าไม้พญาสัตบรรณ ไม้เมี่ยงอาม ไม้ทองบึ้ง ไม้จวง ไม้ไทรไม้พลาไม้นนทรี ไม้ทางใบใหญ่ถูกตัดโค่นด้วยเครื่องเลื่อยโซ่ยนต์ล้มคาตอจำนวน 26 ต้น ร่องรอยตัดมาแล้วประมาณ 1-3 เดือนครับบางส่วนถูกเผาและมีการปลูกต้นยางพาราขนาดเล็กจำนวน 300 ต้น ขณะตรวจสอบไม่พบผู้ใดอยู่ในพื้นที่นะครับ คาดว่าผู้ก่อเหตุรู้ตัวก่อน ซึ่งจะได้มีการสอบสวนหาตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ